ถ้ามีคนคนหนึ่งคิดไม่ดีกับเรา คอยใส่ร้ายพูดแต่เรื่องแย่ๆ ให้คนอื่นมาเกลียดเรา มันบ่งบอกว่าคนคนนั้นน่ะขาดความสุข และที่มันแย่กว่านั้นคือเขากำลังโชว์นิสัยแย่ๆของตัวเองให้คนอื่นเห็นด้วยค่ะ และคนแบบนี้เขามักจะใช้ชีวิตวนไปวนมาอยู่แบบเนี้ยอยู่ที่เดิม เพราะว่าเขาอะจะหมกมุ่นอยู่ที่ชอบส่อง ชอบวิจารณ์ชีวิตคนอื่น มากกว่าจะสนใจชีวิตเขาเอง เอาจริงๆนะ คนแบบนี้น่าสงสาร ลองคิดดูนะ เขาอะรู้จักเรื่องของคุณทุกอย่างเลย รู้เรื่องของทุกคนหมดเลย อาจจะไม่ใช่แค่คุณด้วยนะ แต่เขาไม่เคยรู้จักตัวเขาเอง เรื่องของตัวเองเขาไม่รับผิดชอบ บางทีอยู่ต่อหน้าคุณใช่ไหมเขาอาจจะพูดจาดี เขาอาจจะดูโอเคนะ แต่พอเวลาเจอปัญหาปุ๊บเขาโยนความผิดให้คุณทันที แต่หนักสุดนะ ว่าร้ายลับหลังสนุกปากเลย เพราะอันเนี้ยมันเป็นนิสัยลึกๆของเขาไง ก็ใจเขามันไม่พอเขาจะทนไม่ได้ไง ถ้าเกิดเขาเห็นคุณมีความสุขมากกว่า ดังนั้นอย่าไปให้ราคาค่ะ